สวัสดีครับขอนำท่านผู้ชมมาที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับในวันนี้คณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคทั่วประเทศได้พร้อมใจกันในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับโดยมีคณะผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนิสิตของมหาวิทยาลัยได้มาร่วมในกิจกรรมกันเป็นจำนวนมากพร้อมทั้งได้ดำเนินกิจกรรมนี้พร้อมกันทั่วประเทศ ในส่วนของวิทยาเขตวิทยาลัยสงฆ์และหน่วยวิทยาบริการของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับในการนี้พระเดชพระคุณพระเทพวัชรสารบัณฑิตรองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนาได้กล่าวนำกิจกรรมและได้สรุปกิจกรรมซึ่งการดำเนินการนั้นเป็นอย่างไรและมีการดำเนินการอย่างไรต่อไปเราไปติดตามชมเลยครับ
ขณะนี้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โดยพระเดชพระคุณศาสตราจารย์ดร.พระพรหมวัชรธีราจารย์ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยพร้อมผู้บริหารคณาจารย์ เจ้าหน้าที่นิสิตซึ่งเป็นองคาพยพใหญ่ของมหาวิทยาลัย ซึ่งในปีการศึกษานี้ เรามี นิสิตพร้อมกับครูบาอาจารย์กว่า 25,000 รูปคน ทั้งในประเทศไทย และก็ทั่วโลกดังที่กล่าวมา ในวันนี้เป็น วาระ ที่เราชาวมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้รำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ใน วันนี้ชาวมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โดยการนำของพระเดชพระคุณศาสตราจารย์ ดร.พระพรหมวัชรธีราจารย์ ท่านอธิการบดี ได้ จัดรำลึก และก็พิธีสำคัญ ในโอกาสที่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จสู่สวรรคาลัย ชาวมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยทั้งปวง รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระองค์ท่านที่มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย ที่มีต่อ ประเทศชาติมาอย่างยาวนาน มีพระมหากรุณาธิคุณล้นเหลือต่อพระพุทธศาสนา ที่ดำรงมั่นอยู่ในประเทศไทย และเฉพาะอย่างยิ่ง ต่อมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พระองค์ได้ให้ความอุปถัมภ์ มหาวิทยาลัยในหลายๆด้าน โดยเฉพาะการแปล ภาษาบาลี ออกมาเป็นภาษาไทยที่เรียกว่าพระไตรปิฎกจำนวน 45 เล่ม ฉบับเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่าน ในวาระที่พระองค์ท่านมีพระชนมพรรษา 60 พรรษา ชาวมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ได้ แปลพระไตรปิฎก ที่เป็นต้นฉบับจากภาษาบาลี และก็แปลเป็นมาภาษาไทยซึ่งได้รับการ ยกย่องว่าเป็นพระไตรปิฎกฉบับที่ อ่านเข้าใจง่าย และก็ไม่ทิ้งความเดิมที่เป็นต้นฉบับที่เป็นภาษาบาลี วันนี้ พระสงฆ์นิกรชาวไทยทั่วประเทศ วัดทั่วประเทศและวัดไทยในทั่วโลก รวมทั้งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งส่วนกลางได้กำหนดที่อาคารสมเด็จพระพุทธาจารย์อาจอาสภมหาเถระ สถาบันวิปัสสนาธุระชั้น 2 แห่งนี้ซึ่งขณะนี้มีความพร้อม แล้วที่จะบำเพ็ญกุศล 7 วัน ส่วน วิทยาเขตวิทยาลัยสงฆ์ทั่วประเทศอย่างที่กล่าวไว้เบื้องต้นนั้นก็ได้กำหนดจัดพิธีสำคัญดังที่กล่าวมา พระเดชคุณท่านอธิการบดี ได้ มอบหมาย อย่างเป็นทางการกับวิทยาเขตวิทยาลัยสงฆ์ว่า 7 วัน ในวันนี้คือสัตตมวาร 7 วันนั้น ให้มีประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ อันนี้ให้มีพิธีสวดพระพุทธมนต์ และก็ทำบุญเลี้ยงพระ เพื่อแสดงออกถึงความ กตัญญูกตเวทีรำลึกถึงพระคุณ ของพระองค์ท่านและก็ พระองค์ท่านจะอยู่ใน ใจตราบชั่วนิรันดร์ เป็นการบำเพ็ญกุศลสัตตมวาร 7 วัน และต่อจากนี้ไป ในวัน ที่ 7 พฤศจิกายน 2568 นี้ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยทั้งส่วนกลาง วิทยาเขตวิทยาลัยสงฆ์ทั่วประเทศรวมทั้งสถาบันสมทบในต่างประเทศก็จะบำเพ็ญกุศล 15 วัน ปัณรสมวาน เป็นการบำเพ็ญกุศล 15 วันในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ต่อด้วย 50 วันปัญญาสมวาน 50 วันก็คือ วันที่ 12 ธันวาคม 2568 ก็จะบำเพ็ญกุศล 50 วัน และบำเพ็ญกุศล 100 วันสตมวาน 100 วันก็คือวันที่ 31 มกราคม 2569 มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์เป็นมหาวิทยาลัยทางพระพุทธศาสนา ซึ่งได้ชื่อว่าบัดนี้เป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดในโลกทางด้านพระพุทธศาสนา และมีบรรพชิตที่เป็นผู้บริหารเป็นคณาจารย์เป็นนิสิตมากที่สุดในโลก ได้ ถือกำเนิดจากรัชกาลและการที่ 5 เมื่อปีพุทธศักราช 2430 มหาวิทยาลัยจึงมีความผูกพันกับสถาบันชาติ สถาบันพระพุทธศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ ในคราวนี้ พระสงฆ์นิกรชาวไทย คนไทยทั่วประเทศ และคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก ต่าง รู้สึก เหมือนกันคือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ พระองค์ท่านพระพันปีหลวง ได้มีคุณูปการมากมายดังที่กล่าวมา ทั้งใน ประเทศชาติ พระพุทธศาสนา และก็ในนามของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาคมเป็นต้นมาที่สำนักพระราชวังได้ออกแถลงการ ถึงการสวรรคตของพระองค์ท่าน มหาวิทยาลัยก็ได้บำเพ็ญกุศลมาโดยตลอด และก็ปฏิบัติตามที่ทางส่วนราชการ ได้ มีหนังสือได้มีคำแนะนำ และก็มีขอความร่วมมือในการปฏิบัติ อันนี้เป็นหน้าที่ที่สำคัญที่ชาวมหาวิทยาลัยจะปฏิบัติอยู่แล้ว แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือการที่ รับรู้ถึงคุณูปการของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อสังคมไทย สถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีคุณูปการต่อสังคมไทยต่อประเทศไทยต่อพระพุทธศาสนา ใน วาระที่พระองค์ท่านเสด็จ สู่สวรรคาลัย 7 วัน 15 วัน 50 วัน และ 100 วัน พระเดชคุณศาสตราจารย์ดร.พระพรหมวัชรธีราจารย์ ท่านอธิการบดีจึง จัดให้มีการบำเพ็ญกุศลทั้งในส่วนกลาง วิทยาเขต วิทยาลัยสงฆ์หน่วยวิทยาบริการและสถาบันสมทบในต่างประเทศดังที่กล่าวมาพิธีในภาคเช้าก็จะเริ่มจากการ เจริญจากการสวดพระพุทธมนต์ในภาคเช้านี้ และก็เลี้ยง อาหารเพล สำหรับพระภิกษุสามเณรกว่า 500 รูปที่อาคาร พระวิสุทธาธิบดี 72 ปีพระวิสุทธาธิบดีหรืออาคารหอฉัน พระภิกษุสามเณรนานาชาติกว่า 500 รูป ก็จะมีการ เลี้ยงภัตตาหารเพลในวันนี้ใน 7 วันสัตตมวารของพระองค์ท่าน และสถาบันวิปัสสนาธุระ โดยพระเดชพระคุณพระพรหมวัชรวิมลมุนี และผู้บริหารของสถาบันวิปัสสนาธุระพร้อมด้วยชาวมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็จัด บำเพ็ญกุศล อุทิศถวายพระองค์ท่านด้วยการปฏิบัติธรรม วันนี้ก็มีญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรม ในโอกาสครบรอบในโอกาสครบ7วันของพระองค์ท่าน 15 วัน 50 วัน 100 วันก็จะมีพิธีที่เรียกว่าการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเพื่อ อุทิศพระราชกุศลถวายพระองค์ท่าน เป็น ความร่วมมือ เป็นความกตัญญูเป็นความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ชาวมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์มีต่อพระองค์ท่าน จากนี้ไปจะเป็นการถ่ายทอดสดทาง MCU TV ในการ ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสัตตมวาร 7 วัน ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงหรือพระแม่ของแผ่นดินชาวไทยขอเชิญทุกท่านได้รับชมรายการตั้งแต่บัดนี้ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อประเทศชาติ พระพุทธศาสนาและมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเสมอมา พระองค์ท่าน เสด็จสู่สวรรคาลัย พระสงฆ์นิกรชาวไทยรวมทั้งชาวมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่ง ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่นิสิตผู้เกี่ยวข้อง แต่ละปีการศึกษาไม่น้อยกว่า 25,000 รูปคน ต่างก็อาลัยต่อพระองค์ท่านและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อพระองค์ท่าน และพระองค์ท่านจะอยู่ในใจตราบนิรันดร์ ในการบำเพ็ญกุศลสัตตมวารคือ 7 วันในวันนี้ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้บำเพ็ญกุศลทั้งส่วนกลาง คือที่สำนักงานใหญ่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย กิโลเมตรที่ 55 ถนนพหลโยธิน ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในส่วนวิทยาเขต ทั้ง 12 แห่ง วิทยาลัยสงฆ์ 37 แห่ง หน่วยวิทยาบริการ 5 แห่งทั่วประเทศ และสถาบันสมทบ 4 แห่งในต่างประเทศ เช่นที่ศรีลังกา ที่ฮ่องกง ที่สิงคโปร์ ที่บูดาเปสต์ ที่ฮังการี เป็นต้น เกาหลีใต้ ก็ ล้วนแต่บำเพ็ญกุศลด้วยกันทั้งหมด และจากนี้ไปในวันที่ 7 ธันวาคมในวันที่ 7 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ 2568 ปัณณรสมวาน คือ 15 วัน และวันที่ 12 ธันวาคม 2568 ปัญญาสมวาน คือ 50 วัน และ 31 มกราคม 2569 สตมวาน 100 วัน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยโดยพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรธีราจารย์ ท่านอธิการบดีพร้อมผู้บริหารคณาจารย์ก็จะบำเพ็ญกุศล เหมือน 7 วันนี้ ก็เริ่มต้นด้วยการสวดพระพุทธมนต์ สดับปกรณ์ อุทิศถวายพระองค์ท่าน และก็จะมีการเลี้ยงภัตตาหารเพลถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สามเณรนานาชาติที่มาศึกษาเล่าเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยไม่น้อยกว่า 30 กว่าประเทศทั่วโลก ก็จะมีการถวายภัตตาหารเพล ในเวลา 11 นาฬิกาเฉพาะที่ส่วนกลางนี้ประมาณ 500 รูป และวิทยาเขตวิทยาสงฆ์อีก ดังที่กล่าวไว้ว่าในองคาพยพนี้ พระภิกษุสามเณรไม่น้อยกว่า 20,000 รูป ได้ฉันภัตตาหารเพล ในการบำเพ็ญกุศลดังกล่าว และนอกจากการสวดพระพุทธมนต์การสดับปกรณ์ และ การถวายภัตตาหารเพลแล้ว มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยยังจัดให้มีปฏิบัติธรรม เรียกว่าปฏิบัติธรรมปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เพื่ออุทิศถวายพระองค์ท่าน พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระองค์ผู้มีคุณูปการต่อประเทศชาติพระพุทธศาสนา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอันหาที่สุดไม่ได้ พระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ได้มีต่อ ประเทศชาติพระพุทธศาสนามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และ สิ่งที่พระองค์ได้บำเพ็ญพระราชกรณียกิจที่ผ่านมา จะอยู่ในจิตใจของพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดไป จะอยู่ในจิตใจของพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านตราบนิรันดร์ ในนามมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ขอสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่มีต่อประเทศชาติพระศาสนาและพระมหากษัตริย์และจะบำเพ็ญ พระราชกุศล ในวาระ 7 วัน 15 วัน 50 วัน 100 วันตามลำดับดังที่กล่าวมา และจะจัดการศึกษา พระพุทธศาสนา เพื่อพัฒนาจิตใจและสังคม บูรณาการศาสตร์ที่เรียกว่าบูรณาการพระพุทธศาสนา พัฒนาพุทธนวัตกรรมเพื่อพัฒนาจิตใจและสังคมให้เป็นไปตามพันธกิจให้เป็นตาม พระราชปณิธานของรัชกาลรัชกาลที่ 5 และมหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็จะเชื่อมโยงกับสถาบันชาติ สถาบันพระพุทธศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ และจะบำเพ็ญหิตานุหิตประโยชน์ กับประชาชน กับประเทศชาติ โดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และจะเจริญรอยตาม พระราช ปณิธานตั้งแต่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 และต่อมาจนถึงล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชปณิธานของ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสถาบันพระมหากษัตริย์ จะบำเพ็ญหิตานุหิตประโยชน์นี้อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยโดยเฉพาะในส่วนการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพระภิกษุสามเณร แม่ชี ชาวพุทธและ ศาสนาต่างๆที่เข้ามาศึกษาเล่าเรียนในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จึงขอ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นอย่างยิ่งในโอกาสใน ครบรอบ 7 วันที่พระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย
การเยียวยาจิต และนำชีวิตด้วยหลักพุทธธรรมคือ คำว่าเยียวยาเนี่ยท่าน ต้องตีประเด็นนะเยียวยากับรักษามันต่างกันนะ รักษาเนี่ย มันมีปัญหามันป่วย เพื่อต้องการให้หาย เยียวยาเนี่ย ไม่ถึงกับป่วย เป็นโรคอะไร แต่ว่ามันถดถอยกำลัง ทางด้านจิตใจเนี่ย จิตใจที่ถดถอยกำลังเนี่ย มันถดถอยอะไร จึงเรียกว่ามันถอยกำลัง มันท้อถอยมันถดถอย ด้วย ประสบกับปัญหาอุปสรรคประสบกับความทุกข์อะไรสักอย่างหนึ่ง นะ แล้วมันถอยกำลัง คนโบราณใช้คำว่าจิตตก <coughs> จิตตก เราก็ไปดูหมวดธรรมะนะเราเรียนนักธรรมชั้นตรีมา มีหมวดธรรมะตัวหนึ่งที่เรียกว่าอินทรีย์ห้าพละห้านะท่าน คือธรรมะ เราเรียนก็เพื่อให้สอบได้ เสร็จแล้วก็ลืมแล้ว แต่ว่า ไม่เคยวิเคราะห์ดูว่าทำไมท่านโบราณพระพุทธเจ้าโบราณท่านจึงใช้คำว่าอินทรีย์หรือพละ พละธรรมอะ ธรรมะตั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ทำไมต้องเรียกข้อห้าข้อนี้ว่าพละพละห้า อินทรีย์ห้าพละห้า แล้วเวลาปฏิบัติกรรมฐานวิปัสสนาจารย์ท่านก็เนี่ยจะสอนจริงๆนะท่านปรับอินทรีย์ปรับอินทรีย์ อินทรีย์ห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ย มันเป็นกำลังชีวิต ทำมาห้าข้อเนี่ย ศรัทธา ความเชื่อความมั่นใจ วิริยะความกล้าแกร่ง ความเข้มแข็ง ความกล้าหาญ ที่เราแปลโดยสรุปว่าเพียรความเพียร สติ ความระลึกได้ ก็คือการมีจิตใจที่ เป็นสมาธิ มั่นคงแน่วแน่ เป็นหนึ่งเดียวนั่นแหละ ตัวสติที่เข้มแข็งเนี่ย สมาธิความมั่นคงของจิตใจที่เป็นกุศล และปัญญาความเข้าใจ สัจธรรม มันเป็นกำลังของ จิตใจ ถ้าธรรมะห้าข้อเนี่ย ข้อใดข้อหนึ่ง สมบูรณ์ทั้งห้าข้อเนี่ยสมบูรณ์บริบูรณ์ นะ โดยมีสติเป็นแกนกลาง ถ้าข้อใดข้อหนึ่งบกพร่องไปเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะเป็นเชื้อเป็นสนิมเกาะ กินให้ข้ออื่นๆมีปัญหาไปด้วย ศรัทธาต่ำ จิตใจมันก็อ่อนกำลังนะเพราะว่าศรัทธามันเป็นพลังขับเคลื่อน ให้ก้าวไปข้างหน้า ตัววิริยะจิตที่ประกอบด้วยวิริยะ เป็นตัวก่อให้เกิดการ action นะ สติเป็นหางเสือคอยคุม สมาธิเนี่ย เป็น เครื่อง เป็นหลักประกันว่า ความคิดความอ่านทั้งหลายที่เป็น มโนกรรม จะเป็นสัมมาทิฏฐิแต่เพียงอย่างเดียวเพราะว่าสมาธิเป็นชื่อของจิตที่เป็นกุศลนะครับ กุศลสะ จิตตัสสะ เอกคตาสมาธิบทวิเคราะห์เป็นอย่างนี้ ความเป็นหนึ่งเดียวของจิตที่เป็นกุศลชื่อว่าสมาธิ แล้วก็ปัญญา เป็น เครื่องพิจารณา วินิจฉัย เข้าใจสัจธรรม ของชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าทำห้าอย่างเนี่ยยังมี จิตใจยังประกอบด้วยธรรมห้าอย่างเนี่ยสมบูรณ์บริบูรณ์ การดำเนินชีวิตหน้าที่การงานก็จะไม่มีปัญหาประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็ พอไปพอเป็นพอไป จิตไม่มีพลังล้ม ทำงานไม่สำเร็จอยู่เรื่อยล้มเหลวอยู่เรื่อยเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือความเครียด สเตรส เครียด สะสมนานๆเข้า ความซึมเศร้าตามมา stress กับ depress stress เนี่ยมันมากันมันอยู่กับชีวิต แต่เราทำงานแต่ละงานทำเครียดเครียดเครียด พอสำเร็จแล้วมันก็หายเครียด เอามันสำเร็จได้ไงเพราะมันสำเร็จเพราะมันมีศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ย ใจมันมีพลัง มีพละห้านะ เครียดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คู่กับชีวิตอะเครียดทุกคน เพราะทำงานเนี่ยเครียดงานในหน้าที่เนี่ยเครียด นะ ตื่นเช้ามา มหาจุฬานี่ก็เครียดแล้ว ยิ่งมาเจอแต่ละท่านงอกแงกงอกแงกนี่เครียดใหญ่เลย ดูแล้วมันจะองค์กรรอดหรือเปล่าไอ้พวกนี้ ท่านที่ชอบดูกีฬาฟุตบอลนะฟุตบอลเป็นผู้จัดการทีม เนี่ย ที่เขาเก่งๆเขารู้เลยว่าตำแหน่งไหน ทีมของเขาเนี่ยมันพอจะได้แชมป์ไหม หลังจากมาดูระยะหนึ่งแล้วเนี่ย เขาจะวิเคราะห์ออกเลย ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าเขาแต่งตั้งเป็น เฮดโค้ช เป็นผู้จัดการทีม ก็ทำหน้าที่ไปอย่างนั้นนะซ้อมไปตามที่เขาเคยซ้อม เป็น format แพ้ก็ไม่เป็นไรแพ้มากๆเขาก็ไล่ออกเองแล้วก็ไปหางานใหม่ อะไรที่เป็นน่ะนะท่านที่ชอบดูบอลต่างประเทศไอ้ผู้จัดการทีมแต่ละคนค่าตัวก็ไม่เหมือนกันนะเขาให้ต่างประเทศเนี่ยก็จะให้ค่าจ้างตามความสามารถ ไม่ใช่เป็นคณบดีก็ให้เท่านี้มันฉลาดไม่อยากก็ให้มันเท่านี้เท่ากันหมด ไอ้นี้ ทางบ้านเราก็จะมีปัญหา put the right man on the right job นิดหนึ่งนะ
เราได้เห็นถึงความจงรักภักดีที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยดังที่พระเดชพระคุณพระเทพวัชรสารบัณฑิตรองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนาของมหาวิทยาลัยได้กล่าวไปแล้วนะครับซึ่งในช่วงของครบวาระ 15 วัน 50 วันและ 100 วันก็จะดำเนินการเช่นนี้เช่นเดียวกันครับก็ขอเชิญชวนเหล่าพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่านะครับพร้อมทั้งผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้พร้อมใจกันในการร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศถวายแด่พระองค์ท่านครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาครับผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
จุฬาเป็นสีสง่าเชื้อข้าได้ยน ทั่วทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนคราและป่าดงดอย